ครับ ช่องน้าเสริมกกอก
มันเป็นไอ้สั่นพอยกสิยอมอยู่ติ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ไปก็ไม่
มาแต่หยอดน้ำกรดได้นี่มาแต่หยอดน้ำกรดได้นี่
เดี๋ยว
ผู้อยู่เบื้องหลัง
กันไผบ่ได้ทาย
ปิดทองหลังพระ
กันไผบ่ได้ทายนอนบ่หลับเด้อ
เอาเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวย่า
เดี๋ยวครับ
อ่ะถามย่าก่อนว่าเขาเอาชิ้นเนื้อไปตรวจนั่น
มามาสามคนละ
อะไร
อ๋อมื้อนี้น่ะเขาได้ข่าวดีอยู่
ป้าเนี่ยมาสร้างกันวะ
ว่าไม่ใช่มะเร็งไม่ใช่เนื้อร้าย
เออเนาะ
แต่ว่าหมอก็นัดไปตรวจอีกวันที่สิบสี่ สิบสี่นี่คือไปพีทีสแกนใหม่ หมออยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันมี มันทำไมมันมีติ่งออกมาสองติ่งใน อ่า ปากเดิน ปากปากกระเพาะอยู่ในปากกระเพาะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วทีนี้หมออยากรักษาให้เราให้หายเลย
อ๋อ
แล้วก็อีกสามเดือนก็ให้ไปส่องกล้องใหม่ก็เลยขี้งอน
คอยขี้งอเด้
ก็สร้างว่าแต่ว่าแต่บ่
ขี้งอส่องกล้อง
ว่า
แม่นแนวบ่ดี
ก็ด
มันบ่แม่นี มันบ่แม่นคืออื่นในบักคอเด้เนาะ
อยู่มันขี้งอเอออ๋อ
เมื่อเมื่อเมื่อวาน
โอ้ย
โอ้ยกองก็เอา
นี้ตอน
กล้องก็บ่น้อยก็ดอเด้เนาะ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเมื่อวานนี้ตอน
โยใหญ่ใหญ่ทำนิ้วซี่นี่
ตอนเย็น
เออ
แหวกลงไป
มี FC ให้ไอเขาบอกว่าให้อยากให้ไปบนให้
ว่าจังได
ให้ใครบนให้ได้ไหมหนูก็เลยบอกว่าน้าต่ายก็เลยบอกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวให้ย่าอาชีพบนให้พรุ่งนี้เช้า
จ้าได้
พอถึงพรุ่งนี้เช้าอ้าวย่าไปมุกเลยนี่ว่า
ไปหมกแล้ว ไประบอยจะไปบนไหนแล้วบ่
ยังยัง
เมื่ออื่นเช้ามันมีอันนี้อยู่มันมียาว่าสิไปบนให้เขาอยู่มื้อ
อ๋อแต่พอตอนเย็นย่ากลับมาน้าเสริมบอกว่าเร็ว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 ไปหยอดน้ำกรดเร็วเร็วฝนจะตกแล้วบอกกับเฝ้าไปหยอดน้ำกรด
เอาเป็นหยังว่าอันคันเฮาเฮาบนว่าไอ้ตอนเช้า
อืมเพราะว่าคนอยู่โรงพยาบาล
มาเบิ่งในพี่น้องเด้อโทรศัพท์คุยกันเด้อพี่น้องเด้อโทรศัพท์เครื่องนี้กับเครื่องนี้คุยกัน
แต่คน แต่คนเฮาเฮา
อันนี้ อันนี้ อันนี้กรรมการเด้อเครื่องกรรมการ
กรรมการกรรมการว่าแม่นี่นี่กรรมการเนี่ยเอาแม่
เอาเดี๋ยว
ส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งข่าวนะครับผม
เดี๋ยวนะ
แจ้งข่าวว่าจังไง
เร็วๆนี้นะครับผมเร็วๆนี้ก็ยายสมควรแล้วก็น้องฝนจะ
จะ
อ๋
เปิดช่อง YouTube นะครับผม
อ๋อ
เร็วๆนี้
มีชื่อช่องหรือยังคะ
อจ้ะ
ยังยังคิดไม่ออกเลย
ยังขึ้นไม่ออก
นะครับผมแต่ว่านาแต่
คือส่องกะส่อง
นาแต่ก็จะจะใช้
ยายสมควรกับน้ำฝนนั่นแหละ
จะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้จะยก
อ๋อ
อ๋อ
ให้เลย
อ๋อ
จะเอา
ยาย
ใจดี
โทรศัพท์
สมควรนะน้ำ
จังเลย
จะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ
ฝนนั่นแหละ
ในราคาประมาณหมื่นหมื่นหนึ่ง
ไม่เอาคืนเหรอ
อ๋อ
ไม่เอาคืนไม่เอาคืน
อ๋อ
อ๋อ
จะจะให้ยายกับน้องฝนใช้เครื่องนี้
อืม
เอ่อที่แรกจะยกให้ตาชานตาชานฮิตาชานมา
เอ้ย
เพราะว่าตาชาน
แล้วตาสั้น
เมื่อพยาสั้นแล้วแกบอกว่าเครื่องเครื่องเก่าแกก็ใช้ได้ดีอยู่ แก
แต่
อ๋อ
เลยบอกว่าบอ
ว่ามันมันก็แม่นเนี่ยมันคุ้นมือมันหูจักหูจัก
อืมเล่า
มันรู้จักแล้ว
เล่าอันเล่าบอกว่า
เออมันหูจักใจนั่นนะ
แมนแม่ยาย
รู้จักใจแล้ว
เออ
พูดถูกต้อง แกว่าเครื่องเก่าแกน่ะ
แกรู้จักใจแล้ว
เออ แกแกรู้รู้แล้วว่ามันจะถ่ายยังไง
มันจุดนั้นจุดนั้นไปจุดนั้นไปเอาตัวใหม่ก็ได้เฮาก็ได้ฝึกใหม่เลย
อืม ลงอีกแล้วฝึกใหม่แม่น
ใช่
เออ
แม่น
อ๋อนี่เหรอคือ
แต่ว่า
คือข่อยนี่
กางเกงใหม่ตาชาน
นี่อันนี้กางเกงใหม่
เออ สามตัวนี้เท่าไหร่นะนะแต่
เหรอ
ประมาณประมาณน่าจะสี่พันกว่า
ส่ง
เท้าเท้า
ส่งปล
สี่พันห้า
ทรง
ทรงเหลงโง่ไม่พอเท้า
า
ตัวละพันห้าน่ะหนึ่งพันห้าร้อยแปด
ทรง
ตาชาญ
สิบบาท
สี่พันกว่าเด้อชิดน้อง
ตา
โอ
ตาชาญจะใส่ไป
้
ของขวัญจากนาแต่ให้ตาชาญ
เลี้ยงวัว ที่ ที่แรกตาชาญก็จะใส่ไปออกงานนะคะ ออกงานเสร็จแล้วก็จะไปไม่ไม่ยอมถอดเปลี่ยนเปลี่ยนตัวแล้วก็
ใช่
เอ่อจะใส่ไปเลี้ยงวัวแล้วก็สีข้าว
แต่ ถ้าจะไปในเมืองสกลก็ต้อง
ผ้า ผ้ามันจะดีนะ
เอาบาน
หัวใจข่อยตกว่านว่าใส่ใส่ไปเลี้ยงงัวนี่ว่า
หวย
รถกูไม่ใช่วะ
แม่ตัว
ถ้าใส่ใส่สูทเข้าไปใส่เนคไทเข้าไปนักธุรกิจเลยนะนั่นน่ะ
นักธุรกิจแต่ว่าไปสีขาวก็เลี้ยงงัว
นี่พี่น้องเอ้ยข่อยกัน
ถ้าเป็นตาชาญนะ
กระยาดอก
ถ้าถ้าแกใส่ไปออกงานปุ๊บออกใส่ไปออกงานเสร็จแล้วก็คือแกจะไม่ถอดเก็บไว้ไง
มึงเนี่ยนี่ ผ้ามันนุ่มเนาะเนี่ย
ถ้าเบิ่งเด้อ
ผ้านุ่ม ผ้านุ่มจริงๆผ้านุ่ม
ถ้าถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
รอดูนะคะ
เฮาเฮาเฮามาอยู่แล้วสิร้อยใส่
แล้วแล้วสีร้อยใส่แล้วก็แล้วสีเอาไป
เออ เออ
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวเออ
เออ
กับบ่ที่ตังว่าโอ๊ย
มันอยู่ใน เอาส่งเอ
ซื้อมาให้ซื้อมาให้กูล่ะกูอยากใส่ไปใช้ก็ได้ตัวเราสิว่าจังซี่ล่ะ
โอ้ยแน่นอนแน่นอน
ส่งตัวละสี่ร้อยอยู่พุ่นอยู่หน้านะ
ข่อยบอกเลยเพิ่นจะสร้างของเพิ่นจะแน่นอน
บัดบัดตรนี้เราสิใส่ใส่ใส่ส่งยีนขาเดฟหรือว่ากางเกงขาขาไปเมืองบาดนี้
เออ เออ แม่นแหละเออ
ไปในเมือง
ค่อยๆเอาลดแล้วค่อยอันนั้นลดแล้วของค่อย
แล้วก็ของข่อยเด้อเด้
ของของของ ของข่อยแล้วของข่อยไม่ได้ซื้อ
เออข่อยบ่ได้ซื้อแล้วสิออกมาว่าจังซี่น่ะซื้อให้ซื้อให้กูน่ะเด้เราสิว่าจังซี่ล่ะ
ยังงงไม่ใช่กัน
เราเราตอนนี้เราอยู่ไสตอนนี้เราไปอยู่น้ำหลานเราบ่
เราไปอยู่เรา
เออไปอยุ่ลำลา
วันนี้ได้ลอง
ไปอยู่น้ำหลาน
อ่าเราไปอยู่น้ำหลาน
วันนี้ได้
ป้าป้าโทรมาบอกแล้วว่าป้าแตนโทรมาบอกแล้วว่า
เราได้ ให้ไปอยู่น้ำหลาน
ไอให้ไปอยู่กับโอมกับน้ำมนต์ก่อน ไม่รู้ว่าบางทีแกดึก
แล้วก็เอ็นแอนแอนก็ยังไม่ได้มาแอนก็ยังไม่ได้มาอยู่ด้วยกันนั่นแหละกับตาชาญ
อ๋อ
แอนก็ยังไม่ได้มาเพราะว่าอยู่บ้านยังไม่เห็นแอนมา
อ๋อ
วันนี้ก็ให้ช่างเนี่ยเขามาทำบ้านเดี๋ยว
มาอยู่น้ำกันกับตาชาญ
จะพาไปเดี๋ยวจะไปซื้อกระเบื้อง แล้วก็จะทำห้องห้อง
เอาเขาฉาบเสร็จแล้วเหรอนะแต
ก็เสร็จไปสามสามด้าน
ยัง
อ๋อเขาเขาไอเขาคิดไอกระเบื้องแล้วเหรอว่าเราจะต้องใช้กี่กล่อง
คิดคิดแล้วแต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ยังไม่ไปซื้อเพราะว่า น่าจะเป็นพรุ่งนี้บ่
พรุ่งนี้ไปเลือกลายกระเบื้องเนาะ
เออ
เออแต่ถือว่าเมารถอีกทีไปเยอะอยู่
ไปเลือกเลย
อ่ะฝากอ่ะฝาก FC ขอไปน้ำแน่
โอเค โอ้บ้านเฮา
โอ้ยกันไปจิบน่ะมันบ่เมา
มันมาเมาเนาะ
เมาเมื่อเมื่อวานนี่เมาเด้
เออ
เมื่อวานนี้ก็เมา กินมื้ออื่นเดี๋ยวขอยสิเตรียมเมียงบักขามไปก่อน
เออ
เมาคู่มือแต่ว่ามาเฮากับพัก
เมาคือมึง
มื้อนี้ข้อยก็รู้สึกว่าข้อยก็ขับรถประหยัดประหยัดข้อยบ่ค่อยเร่งอิหยังหรอกแต่ว่า
ผ่อนพักผ่อนแล้วก็ดีขึ้นมื้อนี้ข้อยก็เมา
เพราะว่า
มื้อนี้ข้อยก็เมาโอ้
ข้อยยังเมา
อะไรนะเพราะว่าหน้าตายเนี่ย
11 นาทีแล้วนะแต่ข่อยเอาพอแล้ว
หน้าตายนี่เป็นคนเมารถหน้าแต่นะ
เออสำหรับคลิปนี้
เดี๋ยว
เมารถหน้า
นะคะก็
พรุ่งนี้
แต่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งยาด้วยนะคะ
พรุ่งนี้จะ เดี๋ยวก่อนดูว่าจะไปเลือกกระเบื้อง
อ่า
ไปเลือกกระเบื้องแล้วก็
TPCC นะคะสั่งขาย
อ่าให้ช่างบีไปดูห้องให้น้องฝนแล้ว
ไปเลือกกับเมืองแล้ว
ว่าจะขั้นห้องให้น้องฝน
ข้างบนใช่ไหม
ข้างบน
อ๋อให้น้าฝนอยู่ข้างบน
แต่ว่าช่างบีบอกว่าเดี๋ยวไปคิดก่อน ไปคิดก่อนว่าจะเอาเท่าไหร่เพราะว่าเอ่อตอนนี้ข้างล่างก็ยังไม่เสร็จนะแล้วก็แต่ว่าอาจจะไปซื้อกระเบื้องก่อน
อืม
ก็ทำไปเยอะอัน
ไปคิดก่อนว่ามันเฮ็ดยากหรือเฮ็ดง่ายคันเฮ็ดยากก็สิเอาแพง
แล้วก็จะเก็บขั้นขั้นห้องให้เพราะว่าคนก็
น้าฝนจะกลับมาอยู่บ้านแล้ว
เอ่อคนก็จะมาอยู่บ้านก็ต้องมีเขาก็ต้องมีห้องเป็นของตัวเองนะครับเดี๋ยวจะขั้นห้องให้
อะไร
แต่ว่าช่างวีช่างวีก็บอกว่าอย่างนี้ช่างวีก็บอกว่าจะอะไรทั้งข้างบนนะบอกให้ไปตั้งข้างบนปล่อยก็ขึ้นมาเด้
ป้าเพดาน
ฝ้าเพดานทำฝ้าเพดานอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นสูงมันนั้นแต่ว่า
เขาจะอะไรจะป้อมเขา ลืมเขาก็
แรง
ไม่
ลืมมาชุดเจ้าไทยคลิป
เอา
เออ
เป็นยังไง
อะเอาไปให้เขาไทยคลิปเขาเป็นว่าเปิดอันนี้เขาลืม
อะไรแล้ว เออ วันนี้
มันกำลังมวน
กระสร้างเราจะบโหลด มาโหลด แต่ว่าน้าแต่ก็เลยบอกว่า เอ่อ
เอาเดี๋ยว
หลังคาน่ะหลังคาขอดูก่อน
ถ่ายคลิปอยู่กับไปเอาเอียงปกปักปกปัก
เราเรากำลังเร่งเลยเดี๋ยวจะได้คลิปสองแล้ว
เออ โอ้
ก็สิถึงคลิปสองน่ะ
ย บ่แม่นบ่ละอยากกันบักหอยแข้งน้ำเขาน่ะ
ว่า ตายคนละคนมาปากปตีมาว่าว่าจานั่งเร่งย่างเดียวเลย sniper นี่นะ sniper นี่นะโอ้โห
ผู้อยู่เบื้องหลังไงนี่
นี่มีเคล็ดลับอะ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
แหละผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลัง โอ้โห
เก็บทุกเม็ด
ไม่ใช่ธรรมดานั่นแหละ sniper หมดเลี้ยวซ้ายแล้ว
เก็บลูกเม็ด อันนั้น เจ้าเจ้าว่าจังได
อะ
เราอยากเราอยากได้ปลาลงตรงแล้ว
เออไปลองดู
ไม่เขาซุกบ่ซุกก็สร้างแล้ว ปล่อยน้ำแม่มโหลด
ไปเห็นแล้วไปเห็น
ปล่อยน้ำเอาปลา
เออไปว่า
นี่
ปลาก็หลายหลายบุบะบุบะ
ยวน
มันบ่ลง
ยัง
มาลงบ่
มันบ่ลง
ค่ะ
มันถาผลอยู่
มันถาฝนนี่
เบิ่งเอาน้ำแห้งบ่ลงบ่
ค่ะ เดี๋ยวยังไงน้าน้าต่ายกกอกก็ขอฝากคลิปไว้เพียง
เอาบ่มืดมือบ่
แต่ว่าอันแต่ก็หน้าถูมันนั่น
เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
มันเป็นปลาอันนั้นเลยเนาะเป็นปลาลูกเลยเนาะ
แล้วก็ฝาก TP Skin
เออ
เอาบ่มืดมือ
ซื้อผ่านช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
เอามืดจะมือบ่
อืมสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอก
เอามันมันคือสิเมื่อตอนมืด
มาตอนคำมาขับรถง่ายมันยังไม่แรงนะเมื่อ
อืมคือเจ้าตอนเมื่อตอนนั้นน่ะเนาะ
อืมแต่เมื่อยังไม่แรงมันขับรถง่ายดิ
เออ
บ่มีรถ
นี่ไงก็คือตาฟาง
นี่ สะดวกสบาย
ตรวจตรวจชั่วโมงกลัวก็ฮอด
อืม ไปใส่ขอนแก่นบ่
เออ
ขอนแก่นก็
กระนวล
โอ้ย
เอ่อประมาณ
แล้วไก่เพิ่นน่ะยัง
สองชั่วโมง
ยังลงห้วยเห็นแล้วหอนแก่น
บ่ได้คอนดอกสิ
บ่ขอนแก่น
ขอนแก่นแก่นดีดีเตเบิ้งอยู่ไว้นะ ก็วันนี้ก็ซื้อกางเกงนะครับ แล้วก็สอบถาม
ซื้อส่งก็ว่าซื้อส่งแหน่
อ่า ย่าชีนะครับ
ซื้อกางเกงอะ
ส่งนะครับ ซื้อส่ง โอ้ที่แรกมันก็อยู่กรุงเทพอยู่ว่าส่งมันเป็นบางกอกกันที่
ซื้อส่งซื้อส่งนั่นแหละ
แล้วก็เอ่อทีนี้ก็ตามทางลูกศิษย์ย่าชีนะครับ ก็ยินดีกับแกที่แกแกคิดคิดมากว่าจะเป็นโรคลายนะครับผม
เหย้า
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เอาอะไรมามาสู่กิน
มาเด้อกินข้าวแรงเด้อพี่น้องเด้อครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
กินข้าวแลงกับหอยแครง
บ่ต้องเอามาหรอกพักบ่อยาก
นี่มีหอยแครงด้วยพี่น้องเด้อแกงหวาย
จะไปสิแปลงใหม่เพิ่น
เบื้องแน่ครับ
แกงหวาย
โอ
กั้บข้าวหอยแครง แกงอะไรเนี่ยแกงหวายมั้ง
แกงหวายใส่อันกระดูกหมูใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อ FC
ทำไมแม่ไม่ยิ้ม
ฮะ
เด้อมากินข้าวนำกันเด้อนะ
เลย
นี่นี่นะนี่นี่
ครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละอยู่ทางไหนวะ
ก็ไปกินยังไม่แล้วก็ไปดูหลานแล้วกิน
เออ โดนกระดูกหายหอย
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้
หอยแครงก็คืออันนั้นนี่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ฝากทีพีสกินด้วยนะคะ ซื้อกับ
ฝาก TP Skin
ช่องหน้าตายกกอกด้วยนะคะ
พริกอันนั้นเลยคือบ่มาหนูพริกนั่นน่ะ
ช่องหน้าเสริมกกอก
ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกเก้า เจ็ดสามศูนย์สามด้วยนะคะ
น้ำพริกมันนั่นเลยเฮ้ยนี่หันนี่ว่าอยู่อันฟ้ามุมนี่
ศูนย์หกหนึ่งสามสองสาม
อันน้ำจิ้มมันหลายหรอกในตู้เย็นหั่น
แปดสี่ศูนย์สอง
เบอร์เจ้าบ่
อ่ะฝาก
คอยเราจื้อเบอร์ผัวคอยว่าได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe
เอ้ยทุกคนน้อยๆยังบ่
ติดตามให้ในเด้อครับ